ชลบุรีดี๊ดี EP นี้เอาใจใส่ healthy พาไปบุกแหล่งอาหารดีๆ ฟาร์มผักออร์แกนิกที่มีอยู่จริงที่ชลบุรีนี้เองจ้า ไปกันที่ดินดีฟาร์ม อยู่ในพื้นที่ตำบลหนองรี อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ที่นี่เขามีการปลูกผักมากมายหลายชนิด ทั้งผักสลัด ผักกวางตุ้ง กุยช่าย และพระเอกของฟาร์มก็คือผักเคล superfood สุดฮิต ที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารแบบเต็มๆ แล้วต้องบอกเลยว่าผักทุกแปลงทุกต้นจากฟาร์มนี้ ดูแลเอาใจใส่คุณภาพเป็นอย่างดี ปลูกแบบออร์แกนิก 100% จริงๆ แต่ การจะได้ผักออร์แกนิกแบบ 100% นั้น พี่อ้อเจ้าของฟาร์มเขาบอกว่าจะต้องมีดินที่ดีและออร์แกนิกด้วย เขาก็เลยเลี้ยงไส้เดือนแบบออร์แกนิก เพื่อให้ได้มูลไส้เดือนมาเป็นปุ๋ยบำรุงผักนั่นเองค่ะ
Facebook นะคะ แต่คนที่มาซื้อส่วนใหญ่ก็จะเป็นคน ที่แบบแห้งเป็นผงแล้วนั้นคือจุลินทรีย์ไม่
แถมที่นี่ยังเลี้ยงไก่ไข่พร้อมเปิดเพลงโมซาร์ทให้ฟังอีกด้วยนะ ไก่ก็ happy ไข่ก็คุณภาพสุดๆ แล้วที่บอกไปตอนต้นว่าผักเคลคือพระเอกของฟาร์มนี้ ก็เพราะดินดีฟาร์มเขาได้เอาผักเคลมาแปรรูปเป็นเส้นบะหมี่หยก แต่การจะใช้ผักเคลอย่างเดียวก็ธรรมดาเกินไป พี่เขาก็เลยเลี้ยงไข่ผำแบบออร์แกนิกเช่นเดียวกันแล้วก็ต้องบอกเลยว่าไข่ผำก็เป็น superfood เหมือนกัน
ส่วนใหญ่หลักๆที่เราใช้ก็จะเป็นพวก ใบทองหลาง จากลักษณะก็จะเป็นเม็ด
เพราะมีโปรตีนสูง แล้วก็ยังมีวิตามิน B12 และคุณประโยชน์อีกมากมายด้วย
พอมัน ล้นจริงๆเราถึงปล่อย
และเมื่อ superfood บวก superfood มาเจอกัน ก็เลยออกมาเป็นเส้นบะหมี่หยกเคลไข่ผำที่มีคุณค่าทางอาหารสูงแถมยังมั่นใจได้เลยว่าเป็นเส้นบะหมี่ออร์แกนิกด้วยนะเธอ
ใช้เวลาลวกนานกว่าเพราะมันจะมีในเรื่องของ
เพราะเขาใช้วัตถุดิบจากฟาร์มตัวเองล้วนๆเลยค่ะ แล้วต้องบอกเลยว่าเส้นบะหมี่หยกสามารถนำไปทำอาหารเมนูเส้นต่างๆ ตามความชอบได้เลยค่ะ ทานได้ทั้งเด็กผู้ใหญ่ แถมยังได้คุณค่าทางอาหารแบบจัดเต็ม ออร์แกนิกอีกด้วย ดีต่อใจและดีต่อสุขภาพแบบสุดๆ
พืชผักสวนครัวที่เราทำจะมีเป็นผักเคลค่ะ เพราะว่าเราต้องการเน้นผักที่ปลูกแล้วได้ประโยชน์กับสุขภาพจริงๆค่ะ เราก็เลยเลือกใช้ผักเคลที่เขามีการวิจัยมาค่อนข้างเยอะว่ามันมีประโยชน์ แล้วก็ถือเป็นผักที่เป็น superfood แล้วก็จะมีเป็นผักสลัดทั่วไปค่ะเลี้ยงผักเนี่ยเกิดจากว่าเราต้องการที่จะแปรรูปผักของเราเนื่องจากผักเคลเราอะค่ะเป็นการปลูกอินทรีย์บางรอบมันมีใบที่ไม่สวยไม่สามารถที่จะจำหน่ายได้โดยตรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เลยต้องเอาตัวผักเคลเนี่ยไปแปรรูปเราตั้งใจที่จะทำบะหมี่แต่ว่าบะหมี่ผักเคลอะมันยังไม่น่าสนใจมากเพียงพอ แล้วกระแสไข่ผำก็มาค่ะทำให้เรารู้ว่าตัวไข่ผำมีประโยชน์สูง มีโปรตีนสูง แล้วก็มีวิตามิน B12 ซึ่งหาในผักชนิดอื่นได้แทบจะไม่มี เราก็เลยเอาไข่ผำมาผสมกับตัวเคลเพื่อที่จะทำเป็นบะหมี่ผักของเราค่ะ เราเน้นการใช้วัตถุดิบจากในฟาร์มทั้งหมดค่ะ เพื่อว่าให้เรามั่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัยแล้วก็คุณภาพของสินค้าค่ะ เพราะว่าเรามีมาตรฐาน Organic Thailand รองรับอยู่ค่ะ ว่าเราจะไม่มีการใช้สารเคมีแน่นอน แล้วทุกอย่างต้องสะอาดแล้วก็ปลอดภัยค่ะ เขาทำได้หลายเมนูมากเลยค่ะ ก็จะเป็นบะหมี่หมูแดงนะคะ บะหมี่แห้งนะคะ บะหมี่หมูแดงหรือว่าเป็นบะหมี่ต้มยำนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าไปทำทานเอง ส่วนใหญ่เขาก็จะไปแปรรูปไปผัดใส่หมูใส่ผักอะไรตามแบบที่เขาทำหรือว่าไปทำเป็นผัดขี้เมาก็ได้ สามารถทำได้หลากหลายเมนูได้เลยค่ะ ช่วงกลางเดือนกันยานะคะ เราจะมีออกตลาดเกษตรนะคะ ตลาดเกษตรที่หน้าศาลช่วงเช้า ทุกเดือนก็จะมีตลาดที่โรงพยาบาลบ้านบึงค่ะ นอกจากนี้นะคะก็คือในปลายปีเราก็ยังมีแผนที่เราจะเปิดร้านเป็นร้านอาหารปลอดภัย ทุกคนมาเก็บผักแล้วก็ทานสดได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องกังวลในเรื่องของสารเคมีหรืออะไรสามารถเด็ดทานจากในแปลงอย่างเงี้ยคุณก็ยังรู้สึกปลอดภัยกว่าซื้อจากตลาด
ส่วนใครที่อยากได้ผักออร์แกนิก หรือเส้นบะหมี่หยก เคลไข่ผำแล้วก็ ติดต่อไปได้ที่เพจดินดีฟาร์มไส้เดือนชลบุรี หรือโทรไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 091 915 9164 ของดีของเด็ด healthy แบบนี้มีอยู่จริงที่ชลบุรี EP นี้บอกเลย ดีต่อใจสุดๆ
ชลบุรีดีดีค่ะ